นายชัยยงเมธาสุรวิทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าพอสวให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและก็บริการทันตกรรมฟรีแก่ประชาชนซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษได้มีการบูรณาการร่วมกับจังหวัดเคลื่อนที่ควบคู่กันไปนำในงานก็มีการมอบชุดยาสามัญพระราชทานมอบเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคมมอบเงินสงเคราะห์เด็กนักเรียนและก็ครอบครัวที่ยากจนมอบถุงบรรเทาทุกข์แก่ผู้ด้อยโอกาสและก็มอบไม้เท้าให้แก่ผู้ที่มีปัญหาในการเดินนั่นเองค่ะโดยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดศรีสะเกษได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ ยี่สิบแปด เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งก็ประกอบไปด้วยแพทย์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน ทันตแพทย์ หนึ่งร้อยสิบสอง คน เภสัชกร หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน พยาบาลวิชาชีพจำนวน หนึ่งพันสอง คน อาสาสมัครสายแพทย์ และก็สาธารณสุขประเภทอื่นอื่นอีกนะคะจำนวน สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ คน และก็อาสาสมัครสายสนับสนุน เก้าร้อยสี่สิบแปด คน รวมทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อยหกสิบสาม คน สำหรับการออกบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในเทื่อนี้ก็เพื่อที่จะมุ่งสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าสมเด็จย่าและก็เพื่อที่จะร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการบำบัดทุกข์ให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกลได้มีโอกาสเข้าถึงบริการทางการแพทย์และก็สาธารณสุขอย่างทั่วถึงซึ่งก็มีผู้สูงอายุและก็ผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพมารับบริการตรวจรักษาโรคเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ทางสมเด็จย่านะคะเพิ่นได้เฮ็ดไว้นะคะและก็เป็นการเข้าถึงการบริการโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลก็ได้เข้าถึงนะคะเรื่องของการรักษานั่นเองค่ะ